ผมสั่งกานิต้าไปแล้วไม่มีใครไปส่ง หักเงินผมแล้วด้วย ผมก็แค่มาตามหาว่ากานิต้าของผมอยู่ไหน ถ้าเชฟไม่อยากทำเชฟจะกดรับออเดอร์ผมทำไม เชฟต้องกดสั่งคอเก้กะเพราเชฟต้องกดรับกานิต้าของผม ทำแบบนี้ผมจะเผลอคิดว่าผมยังมีความหวังอยู่นะ
ผมไม่รู้หรอก ผมแค่อยากกินอาหารฝีมือคุณ
เชฟไม่ต้องทำให้ผมก็ได้ จริงๆผมแค่อยากได้โอกาสมาขอโทษเชฟ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมหลอกลวงเชฟมาโดยตลอด จนทำให้เชฟเสียความรู้สึก ถึงแม้ว่าผมจะมีโอกาสสารภาพความจริงกับเชฟก็ตาม แต่ผมกลัวที่ต้องเสียใจ ผมเลยละเลย ที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องมาโดยตลอด ผมขอโทษนะครับ ขอบคุณ ที่อดทนกับเด็กคนนี้นะครับ
ตอนนี้คุณมาส่งอาหาร ผมก็หวังว่าคุณจะพูดคำนั้นออกมา คำว่าขอโทษ แต่คุณกลับพูดว่า อาหารที่สั่งได้แล้วครับ คุณนี่มันป่วนประสาทที่สุดเลยนะ ผมจะให้โอกาสคุณครั้งสุดท้ายนะปลาวาฬ ถ้าคุณทำให้ผมเสียใจอีก กรานิต้าที่ผมทำ คุณจะไม่ได้กินทั้งชีวิตเลย
ผมขอโทษ ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ ที่ผ่านมา ความรู้สึกของผมที่มีเชฟอะ มันเป็นเรื่องจริงนะครับ ผมไม่เคยรักใครเท่าเชฟมาก่อนเลยนะครับ
มันก็เป็นซะแบบนี้แหละ เด็กอย่างคุณเนี่ย วันหลังถ้าทำผิด ก็แค่พูดว่าขอโทษ เข้าใจไหม
ครับ